สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ ผู้อ่านหวังว่าทุกท่านเนี่ยคงจะสบายดีเนาะก็ แฟนคลับเรียกร้องมากเลยค่ะว่าแบบทำไมไม่ออกคลิปนะคะ ผู้อ่านก็ คือพูดง่ายๆทุกอย่างมันยุ่งไปหมดนะคะ แล้วก็พลังงานที่จะทำเนี่ยมันอ่อนนะคะ การที่ผู้อ่านจะอ่านพลังงานการ์ดหรือว่าจะสื่อสารใดๆเนี่ยจะต้องมีพลังงานที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าพลังงานที่ไม่ดีเนี่ย ทำออกมาก็จะสื่อสารได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นผู้อ่านคิดว่า ทุกอย่างอะค่ะมันอยู่ที่พลังงานนะคะ เราต้องมีพลังงานบวกนะคะ เราต้องมีความพร้อมนะคะ ทั้งในด้านจิตใจอารมณ์ทุกอย่างเลยนะคะ การ reading card ให้ทุกท่านได้รับชมเนี่ย มันก็เป็นการสื่อสารพลังงานจาก universe และจักรวาลด้วยอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าไม่พร้อมติดภารกิจใดๆก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำออกมาได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านก็อยากจะให้ทุกอย่างออกมาดีเนาะ เพราะฉะนั้นก็ณตอนนี้นะคะ ผู้อ่านก็พยายามแบบจัดสรรเวลาเพื่อที่จะมา อ่าน card ให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ก็ พยายามแหละ <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ก็จะพยายามนะคะ เพราะว่าก็คิดถึงทุกท่านนะคะ อยู่เหมือนกันแล้วก็อยากจะสื่อสารนะคะ อัปเดตในช่วงระยะเวลาดวงดาวเปลี่ยนผ่านทุกอย่างเลย ในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงเนี้ยจะเกิดฟูลมูนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นฟูลมูนในราศีมังกร เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะคะในทุกราศีเนี่ยจะมีพลังงานที่ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร แต่ว่าเดือนหน้าเดือนสิงหาเนี่ยดาวพุธจะเดินถอยหลังอีกแล้วนะคะสามครั้งในหนึ่งปีนะคะ ราศีที่จะมีผลกระทบมากสุดก็จะเป็น ราศีที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว แต่ว่าราศีอื่นๆก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ ต้องดูที่ดวงส่วนตัวของแต่ละท่าน เพราะแต่ละท่านก็เกิดเวลาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเกิดการกระทบเนี่ยมันก็จะเกิดได้ไม่เท่ากันนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผู้อ่านก็จะพยายามที่จะมาอัปเดตสื่อสารนะคะ ให้ทุกท่านได้รับรู้ เหมือนเป็นแมปแผนที่ล่วงหน้านะคะ ใดๆก็แล้วแต่ลองดูนะคะว่าจะเกิดอะไรกลับขึ้นทุกท่านกับทุกท่านบ้างไหมนะคะ ลองลองนะคะ ต้องลองสังเกตดูว่าช่วงดาวพุธถอยหลังเนี่ย การสื่อสารผิดพลาดไหม การวางแผนการเดินทางดีเลย์ไหม เครื่อง ไอ ที เสียหายไหมนะคะ หรือว่าการคุยกับคนรักหรืออะไร มีความผิดพลาดไหม หรือคนใกล้ตัวอะไรเงี้ย สื่อสารเข้าใจผิดอะไรเงี้ย มันจะเกิดได้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้แบบเตรียมตัวกันเอาไว้นะคะ ช่วงเดือนนี้กรกฎาก็กอบโกยนะคะ กอบโกยก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ผู้อ่านจะอัปเดตของราศี ธนูและลัคนาธนูนะคะ ผู้ที่ เกิด ในช่วง จะเป็นแบบไทยหรือแบบตะวันตกเนี่ยดูได้ทั้งสองแบบนะคะเพราะว่ามันเป็นพลังงานเนาะเพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่านะคะว่า ในช่วงกรกฎานะคะยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมฟูลมูนที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะไปจนถึงครึ่งเดือนสิงหานะคะจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณบ้างนะคะคุณคนโสดราศีธนูลัคนาธนูนะคะความรักคนโสดก่อนหน้านี้และตอนนี้นะคะมาดูกันดีกว่า โอ้ผู้อ่านลืม คราวนี้ผู้อ่านจะให้ไพ่ Archangel นะคะเป็นตัวสื่อสารก่อนนะคะเป็นผู้สื่อสารว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับราศีธนูและลัคนาธนูนะคะขอให้ไพ่ Archangel ช่วยบอกหน่อยนะคะ ขอสองใบค่ะ Wait รอคอยอะไรเอ่ย ราศีธนู you are ready โอเค wait นี่อาจจะ wait ไม่นานนะคะ wait นี่คืออาจจะหมายถึงคุณรอคอยเงินงานความรักนะคะอาจจะรอคอยมานานแล้วนะคะแล้วคุณก็พร้อมก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้ไพ่ออกมาบอกว่าคุณน่ะ ready นะคะคนคุณอาจจะ ready ready ที่หมายถึงว่าพร้อมที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่และอาจจะพร้อมที่จะรักตัวเองและ เริ่มงานใหม่ก็เป็นไปได้งั้นมาดูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาว่า มีอะไรเกิดขึ้นกับทุกท่านบ้างนะคะ คุณรอคอยอะไรอยู่และจริงๆแล้วคุณรอคอยมาสักพักหนึ่งแล้วและตอนนี้คุณก็พร้อมแล้วสำหรับ ราศีธนูนะคะชาวธนูทั้งหลายมาดูซิ ว่าคุณรออะไรนะคะ อู้ ไม่ว่างานเงินความรักว้าว มาแล้ว ข่าวดีจากฟากฟ้าหล่นลงมาเปรี้ยงๆ <laughs> ไม่รู้จะถูกหวยหรือเปล่ารวยเบอร์นะคะ รอเงิน เจ็ดดาบ The Hermit อู้ Knight of Cup อัศวินถ้วยสองดาบโอเค มาดูกันเลยนะคะสำหรับ ชาว ธนูนะคะผู้อ่านคิดว่าทุกท่านรอคอยงานเงินความรักรอทุกอย่างเลยนะคะก่อนหน้านี้อาจจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่คุณนับถือแล้วคุณนะคะก็ได้รับคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณพร้อมแล้วล่ะตอนนี้คุณนะพร้อมแล้วที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะมีถ้าเราพูดถึงเรื่องความรักเนาะก็จะมีความรักมาให้คุณเลือกนะคะ แน่นอนมีข่าวดีอาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานก็ได้นะคะเพราะว่าหนึ่งเหรียญหมายถึงข่าวดีนะคะไม่ว่าข่าวดีเรื่องเงินข่าวดีเรื่องงานข่าวดีเรื่องความรักนะคะกำลังจะเข้ามาสู่คุณนะคะไม่ว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะเตรียมรับไปได้เลยถ้าคุณขอและรอสิ่งที่คุณแบบ หวังนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ สิ่งนั้นกำลังจะมาหาคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีอารมณ์ที่อยากจะปลีกวิเวกนะคะ ออกมาจากสิ่งที่คุณไม่ปรารถนาสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่แฮปปี้กับงานที่ทำก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ผ่านมา แต่ยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์นั้นมันอาจจะจบลงไปสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคุณก็จะรอคอยกับความหวังใหม่ ความรักใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมา คุณมีประสบการณ์มากมายนะคะ คุณน่ะ เหมือนกับผ่านเรื่องราวจนทำให้คุณน่ะตกผลึก และรู้ว่าคุณจะต้อง ต้องการอะไรต่อไปจากนี้ คุณต้องการความรักที่ดี ความรักที่มั่นคงนะคะ ความรักที่ give and take เท่ากัน ความรักที่มีแต่ให้นะคะ คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ อยากได้เงิน ผู้อ่านคิดว่าไม่นานเกินรอแล้วนะคะ พลังงานน่าจะช่วงหนึ่งเดือนบวกๆนะคะ ในช่วง สิงหาเนี่ย ช่วงดาวพุธถอยหลังอ่ะ มันอาจจะช้า อาจจะดีเลย์อะไรที่คุณหวัง แต่ว่า เมื่อสิงหาผ่านไป September เนี่ย ขอให้คุณอะดูพลังงานอีกทีนะคะ ชาวราศีธนูว่า มีอะไรเรื่องการเงินการงานความรักอะโชคดีๆเล็กๆน้อยๆ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณซื้อหวยหรือว่าลงทุนอะไรไว้แล้วคุณได้กำไรนิดหน่อย หรือว่าได้เงินเข้ามาอย่างฟลุกๆใดๆก็แล้วแต่นิดหน่อยก็ถือว่าเป็นโชคแล้วนะ ขอให้คุณสังเกต หรือแม้กระทั่งคุณได้ข่าวดีจากคนที่จะเข้ามาถ้าคุณโสดมานานเวทรอคอยมานานมากเลยนะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบนะคะ ในไม่ช้านี้คนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นพลังงานถึงสองพลังงานนะคะ อัศวินถือถ้วยกับ The Hermit เนี่ยนะคะ อัศวินถือถ้วยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกับคุณหรือน้อยกว่าคุณได้ The Hermit อาจจะเป็นคนที่วัยวุฒิคุณวุฒิสูงกว่าคุณหรืออายุมากกว่าคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณเยอะนะคะ The Hermit คนนี้นะ เป็นชาวธาตุดินได้นะคะ พลังงานของราศี กันย์มกรแล้วก็พฤษภนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาอาจจะเข้ามาทางด้านการเงินการงานของคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะเข้ามาจาก โลกออนไลน์นะคะ โลกออนไลน์อาจจะน้อยหน่อยนะคะ พลังงานตอนนี้อาจจะเป็นจาก การงานซะมากกว่า แล้วก็การเดินทางของคุณนะคะ คุณอาจจะได้เจอเขานะคะ เขาอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้ามาพรวดพราดพลังงานของคนที่ เข้ามาเนี่ย เขาเหมือนจะเป็นคนแบบสุขุมนุ่มลึกนะคะ เขาจะเป็นคนที่โปรไฟล์ค่อนข้างดี เป็นนักวิชาการก็ได้นะคะ The Hermit เนี่ย แล้วก็อัศวินถือถ้วยก็อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านเอ่อ create ด้านแบบเอ่อ ไอ ที โปรแกรมเมอร์ สร้างสรรค์ต่างๆ ก็เป็นไปได้นะคะ คนที่จะเข้ามาเนี่ย จะมีความรักนะคะ อยากมอบให้กับคุณนะคะ มีความรักดีๆ ที่อยากจะมาให้กับราศีธนูนะคะ เขาอ่ะจะแสดงตัวชัดเจน ไหมถามว่าไม่น่าจะชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็น Hermit เนาะช้าๆ แต่ว่ามั่นคงนะเขาอาจจะมีพลังงานของธาตุน้ำธาตุดินก็คือมีความรักชอบก็อาจจะเข้ามา แต่เขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออกชัดเจนนะคะเขาอาจจะเหมือนกับว่าค่อยๆนะคะออมองคุณจากระยะไกลๆ ถ้าเขามาจากที่ทำงานเดียวกันกับคุณ เขาก็อาจจะแบบว่าถามไถ่จากเพื่อนร่วมงานของคุณหรือแม้กระทั่ง เขาอาจจะแบบว่า เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของคุณไม่ว่าจะ Facebook ในแพลตฟอร์ม TikTok อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมีนะคะ แล้วก็พยายามดูว่าคุณใช้ชีวิตยังไงนะคะ ศึกษาตัวคุณไป Instagram อะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นคนแบบไหนนะคะ เขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ เพราะคนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่พลังงาน Hermit นะคะ ส่วนอัศวินถือถ้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่แบบหน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะ แล้วก็อาจจะอายุน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกว่าคุณได้ อีกพลังงานหนึ่งเนี่ยที่จะเข้ามาเขาอาจจะ เป็นพลังงานที่ใสๆ เป็นพลังงานที่ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าชอบคุณน่ะ เขาก็อาจจะเข้ามาแสดงออกนะคะ แต่ว่าเขาจะกิฟต์ให้คุณก่อน ก็คือเหมือนกับว่าจะมีแต่ให้แหละคนนี้นะ ที่เป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ก็ให้คุณน่ะดูดีๆนะคะ ศึกษาดูใจแล้วก็ลองเปิดใจดูนะคะ ถ้าเป็นคนที่แบบมีคนคุยอยู่แล้วอ่ะผู้อ่านก็มองว่าคุณมีคนคุยถึงสองคนนะคะ ราศีธนูพลังงาน ธาตุน้ำกับธาตุดินนะคะ เข้ามาเนี่ย ได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละมั้งสำหรับบางท่านนะคะ หรืออาจจะยังไม่เข้ามาคุณกำลังแบบเพิ่งเจอเขาในโลกออนไลน์ หรือว่าเจอเขา มาจากเพื่อนของเพื่อน หรือว่าที่ทำงานแล้วเพิ่งเริ่มคุยกัน แล้วคุณรู้สึกว่าแปลกๆเนาะคนนี้เข้ามาจีบฉันหรือเปล่า แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์เลือก และคุณก็เลือกได้ คุณพร้อมนะคะ ที่จะเปิดรับความรักครั้งใหม่เต็มที่นะตอนนี้ you are ready จริงๆ คุณพร้อมนะคะ เพราะว่าไพ่ในอนาคตขึ้น สองดาบนะคะ มาบอกอยู่แล้วว่า ราศีธนูคุณพร้อมมากนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องเลือกแหละ ในระหว่างพลังงานอาจจะมาถึงสองคนไม่ได้มาแค่คนเดียวนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกว่าเออคุณจะเอาคนไหน คุณจะชอบคนไหน คุณจะศึกษาคนไหนต่อไป เพราะว่าพลังงานทั้งคู่เนี่ยดีทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าให้ดูดีๆว่าเขาอะเปิดเผยกับคุณทุกอย่างหรือเปล่านะคะ ถ้ามาจากทางโลกออนไลน์ ผู้อ่านก็อยากจะแนะนำว่าให้คุณนะเช็คให้ดีนะคะ ขอวิดีโอคอล ขอ วิดีโอคอลเห็นหน้ากันตั้งแต่แรกๆเนิ่นๆ ถึงแม้จะยังไม่ได้เจอกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้สแกมเมอร์ก็เยอะอย่างที่เรารู้กันนะคะ วิธีดูดูยังไงก็คือถ้าเขาไม่ยอมวิดีโอคอลคุณสักทีคุยอยู่นั่นน่ะ อยากจะแชทอย่างเดียว ก็ไม่ต้องเลือกนะคะ คือคนนี้เอาไว้ท้ายๆนะคะ เพราะว่ายังไงซะเขาก็ดูจะไม่จริงใจกับคุณ ถ้าคนจะจริงใจกับคุณเขาต้องยอมที่จะวิดีโอคอลนะคะ ถ้าเขาคุยกับคุณทางออนไลน์นะคะ หรือว่า call ก็ได้ได้ยินเสียงก่อนก็ยังดีนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยคุยกันทางเท็กซ์ทางแชทโดยที่แบบไม่ได้เห็นหน้าค่าตาสักทีอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ผู้อ่านมองดูว่าถ้าเข้ามาแล้วก็ขอให้คุณดูดีๆศึกษาดีๆนะคะ แต่คุณจะได้รับข่าวดีแหละ อาจจะเป็นเรื่องความรักนะคะ คือจากที่โสดมานานก็ได้รับข่าวดี มีคนเข้ามาให้คุยถึงสองคน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องการเงิน คุณอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ในช่วงสิ้นเดือนนี้ ต้นเดือนหน้าก็ได้นะคะ ลองเสี่ยงก็ไม่ผิดอะไรสำหรับชาวราศีธนูเนาะ แต่คุณมีเกณฑ์ต้องเลือกแน่ เพราะว่ามีสองดาบเข้ามานะคะสำหรับราศีธนูในช่วงที่จะถึงนี้นะคะ พลังงานก็บอกไปแล้ว ธาตุน้ำกับธาตุดินนะคะ ลองสังเกตดู ถ้าเขามีความสุขุมนุ่มลึก อีกคนก็มีความใสๆ หรือว่ามีความแบบหวานหวานสวีทมาเลยอะไรเงี้ย ก็ลองศึกษาดูนะคะ ว่าคุณชอบแบบไหน แล้วคนไหนดูชัดเจนกับคุณที่สุดเนาะ มีการแบบ make effort คือพยายามกับคุณน่ะ ถ้าคนไหนไม่พยายามแบบคุยคุยหายหายคุยแป๊บเดียวสองวันหายไปเลยอะไรเงี้ย เอาอันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนั้นไม่ใช่ มาดูไพ่ Fairy Tale นะคะ อุ๊ย ตายละ พลังงานร่วง ไพ่ Fairy Tale มีอะไรที่อยากจะสื่อสารนะคะ นางฟ้า Fairy Tale มีอะไรที่อยากจะบอกกับราศีธนูบ้างนะคะ ในช่วงกรกฎาคมสิงหาคมนี้นะคะ สื่อสารให้ราศีธนูรู้หน่อยว่าจะต้องทำยังไงนะคะ Go outside <laughs> ไปเลยค่ะ จะไปร้านกาแฟ ไปปาร์ตี้กับเพื่อน ไปกินข้าว ไปดินเนอร์กับเพื่อน ไปปาร์ตี้ ไปสังสรรค์ไปเลยค่ะ ใช้ให้เต็มที่นะคะ แล้วคุณอาจจะฟลุกเจอคนคนนั้นก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยไพ่บอกว่าให้ go outside it's time to go outside แล้วนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คุณนะคะ อย่าอยู่กับที่นะคะ เปิดโอกาส open mind คุณรอคอยมานานแล้ว แต่คุณก็ต้องพาตัวคุณออกไป เพื่อที่จะรับพลังงานภายนอกที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าพลังงานนั้นจะเป็นจากคนรู้จักจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานใดๆก็แล้วแต่ขอให้คุณพร้อมเปิดใจและ go outside บางทีนะคะ คู่ของคุณนะคนที่คุณจะเจออะบางทีอะมาจากแบบไม่คาดฝันอย่างเช่น คุณออกไปซื้อขนมหน้าปากซอยบ้านคุณคุณก็เจอได้ หรือแม้กระทั่งอยู่บนรถไฟ ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลหรือขับรถไปทำงานแล้วคุณแวะเติมน้ำมัน ก็มีสิทธิ์เจอได้เหมือนกันนะคะ just go outside นะคะไพ่แนะนำว่าอย่างนั้น ขออีกใบนะคะ Wisdom เลือกอย่างชาญฉลาดมาแล้ว คุณมีไพ่สองดาบ yes กรุณาเลือกอย่างชาญฉลาดนะคะ ใครเข้ามาก็ดูดีๆ แล้วก็ค่อยๆคุยไปนะคะ การคุยจะทำให้รู้ตัวตนมากขึ้นแต่ใดเลย ถ้าคุยแล้วยังไม่ได้ไปเดทหรืออะไรยังไม่เคยเห็นหน้า ขอคุยวิดีโอคอลก่อน ผู้อ่านย้ำเลยนะคะ ขอคุยวิดีโอคอลก่อนนะคะ ถึงจะเรียกได้ว่าการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของคุณนั้นน่ะ ไม่ได้คุยกับหุ่นยนต์หรือว่า robot หรือว่า scammer นะ ผู้อ่านหวังดีจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็แล้วแต่ออกไปข้างนอกนะคะ พาตัวเองออกไปแต่งตัวสวยๆ ไปจิบกาแฟกับเพื่อนนะคะ ไปแบบ hang out ออกกำลังกายก็ได้ คุณอาจจะเจอเขาในฟิตเนสในที่ใดก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ดูซิ ลองพิจารณาดูซิใครเข้ามานะคะ ทักทายคุณยิ้มแย้มเข้าไว้นะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าแต่ละคนที่เข้ามาเป็นยังไงนะคะ แล้วคุณก็เปิดใจทักทายคนก่อนนะคะ ก็ได้นะคะ ถ้าคนที่แบบ introvert ไม่ค่อยจะแบบว่าทักใครก่อนก็ขอให้คุณยิ้มแย้มนะคะ เขาก็อาจจะกล้าเข้ามาทักคุณนะ เดี๋ยวนี้เขาเข้าใจอ่ะ หมายถึงว่าคนจะอยู่กับจอมือถือเนาะ ไม่ค่อยได้แบบว่าเจอแล้วเข้ามาทักแบบสมัยก่อนเท่าไหร่ แต่ว่าขอให้เชื่อนะคะ พลังงานศรัทธาความรักเนี่ยมีอยู่เสมอ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณน่ะ ถ้าเขาแบบเจอคุณแบบ love at first sight อย่างเงี้ย เขาก็ต้องอยากเข้ามาทักอยู่แล้ว ถ้าเขารู้สึกว่า โอ๊ย คนนี้แบบใช่เลยอ่ะ เขาคงไม่ปล่อยให้หลุดมืออย่างน้อยก็ต้องขอเบอร์ติดต่อ คุยกันทักทายกันใดๆไว้ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นนะพาตัวเองออกไป และเลือกอย่างชาญฉลาด ข่าวดีมาแล้ว อะไรที่คุณรอนะคะ มาแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ ขอให้สังเกต จะเป็นเงิน จะเป็นงาน จะเป็นเรื่องสอบแข่งขันนะคะ ถ้าน้องๆที่เรียนอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เราดูกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนรักใหม่นะคะ คนคุยใหม่ที่เข้ามาโดยไม่คาดคิดนะคะ แล้วก็พลังงานก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ สองท่านที่เข้ามาเนี่ยนะคะ พลังงานที่คุณต้องเลือก ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับราศีธนูลัคนาธนู ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ขอให้เปิดใจกว้างๆรับนะคะ ถ้าอยากจะปรึกษาส่วนตัวผู้อ่านยินดีนะคะ แอดไลน์เข้ามาก็อยู่ที่ description ด้านล่างนะคะ ก็ยังไงขอให้ทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จโกยเยอะๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ เพราะเดือนหน้า อย่างที่บอกดาวพุธถอยหลังอ่ะ มันจะมีอะไร delay พอสมควร แต่ยังไงคุณก็ต้องมีความ joyfulness ก็คือมีพลังงานบวกๆ พลังงานที่ดีไว้ทุกๆวันนะคะ รู้แหละว่ามันทำยาก แต่ว่า เนกาทีฟลบไปก็อย่างที่บอกตลอดว่าไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมีพลังงานดีๆเยอะๆนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ